สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ทำตาม คอมเมนต์ของพี่ รุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่แถวบ้านนะครับ พี่แกถามว่า ถ่ายคลิปยังไงไม่ให้สั่นนะฮะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ มาดูวิธีการทำนะครับว่า เราจะถ่ายคลิปยังไงไม่ให้สั่น แล้วก็ ทำให้การเอาไปอัปโหลดเนี่ย คลิปจะมีการเล่นที่ smooth มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโทรศัพท์ที่ไม่มีตัวกันสั่นนะครับ จะสามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าช่วยได้ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีวิธีทำกันยังไง ผมไปถ่ายคลิปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเข้าไป ก่อนอื่นเลยเราก็ไปที่ Google Photo นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปกังหันลมนี่นะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ภาพนะครับ ผม ผมถ่ายไว้นะครับ ภาพนี้ นี่นะครับ อันนี้คือผมพยายามทำให้เขาสั่นนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ กดตรงที่แก้ไขนะครับ ให้เราแตะขึ้นมาเนี่ย แล้วก็กดตรงที่แก้ไข กดแก้ไขนะครับ ก็จะรอประมวลผลแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้เรากดตรง สี่เหลี่ยมแล้วก็มี กล่องอยู่ข้างในนะครับ กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้านับก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน สิบวินะครับ สิบถึงสิบห้าวินาที โดยการปรับ ไม่ให้สั่นนะครับ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ ภาพที่ไม่สั่น เรากดดูนะครับ เป็นไงครับ จากภาพสั่นๆเมื่อกี้ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วเราก็กดบันทึกสำเนาครับ กดตรงนี้เลย อันนี้ผมผมทำให้สั่นมากมากเลยนะครับ อันนี้ผมทำเมื่อกี้ การถ่ายของผมเมื่อกี้เนี่ยผมพยายามถ่ายให้มันสั่นมากที่สุดเลยนะครับ ปกติแล้วกล้องกล้องที่ผมถ่ายเนี่ยเครื่องโทรศัพท์รุ่นนี้ มันมีการสั่นในตัว ผมจะไม่ได้เอาเอามาแก้ไขนะครับผมก็ถ่าย ถ่ายแล้วก็เอาไปตัดต่อได้เลย แต่ โทรศัพท์บางรุ่นนะครับไม่มีไม่มีตัวกันสั่นเนี่ยก็สามารถที่จะมาแก้ไขใน ตัวนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ภาพเนี้ย ก็ถือว่ายังโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับที่ ที่ถ่ายมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ ยังไม่แก้ไขนะครับ นี่คือฝั่งไหน อ่าฝั่งนี้นะครับ เราแตะดูนี่นะครับ ภาพจะประมาณนี้เลย เนี่ยครับ มันจะมี นิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเปรียบเทียบนะครับในคลิป ข้างหลังนะครับโอเคครับแค่นี้ครับผมเราไปดูคลิปกัน ให้สังเกตนะครับด้านขวามือกับซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือนี่จะยังไม่ได้ปรับแก้ไขนะครับไปด้านขวามือนี่แก้ไขแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ผมว่ามัน smooth มากขึ้นนะครับจากสั่นๆแรงๆก็ไม่สั่นเลยประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับก็วิธีทำก็ไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรมาเพิ่มเติม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ